ทำยังไงถึงจะไม่ตื่นเต้นตอน present หน้าห้อง ถ้าเอาตามสูตรของผมเนี่ยที่ผม present เป็นคนที่เพื่อนชอบไว้วางใจให้ออกไปพูดเรื่อง present ต่างๆมากมายว่าเรื่อง political economic philosophy อะไรของมันนักหนาเนี่ยก็คือว่าไอ้เรื่องการเมืองเรื่องอะไร บาบานะ เรื่องการเรียนการสอนอะไรเงี้ย ตอนนั้นเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยชอบที่จะให้ผมไปแนะนำตัวชอบที่จะให้ไปพูดหน้าชั้นเรียน ผมไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าสายตาเหล่านั้นที่ผมมอง แล้วก็เขามองผมมาอยู่คนเดียวเนี่ยมันทำให้เราตื่นเต้น question วันนี้ก็คือว่าทำยังไงอ่ะมันถึงจะไม่ตื่นเต้น ผมตอบเลยไม่มีครับ ไม่มี ทำยังไงถึงจะไม่ตื่นเต้น คือความรู้สึกอันนี้มันอยู่ภายในของเรา มันสามารถที่จะบอกได้ว่าคุณจะตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นเนี่ยมันอยู่ที่ตัวคุณ ไม่ใช่ว่าสิ่งที่ผมบอกว่าไม่มีครับหรือมีเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยแต่สิ่งที่ผมจะพูดก็คือว่า คุณเนี่ยถ้าคุณรู้ว่าคุณต้องออกไปทำอย่างนั้นซ้ำๆอ่ะ คุณจะไม่มีวัฒนาการปรับปรุงตัวคุณเลยเหรอวะ คุณลองนะคุณลองที่จะคิดว่า ฉันลองพูดแล้วฉัน มั่นใจในตัวเอง แล้วก็พยายามกลบความตื่นเต้นนั้นไว้แต่อย่างไรก็ตามมันหยุดยากครับไอ้เรื่องความตื่นเต้นเนี่ยทำยังไงให้ออกไป present แล้วไม่ตื่นเต้นเหรอ สำหรับผมมันไม่มีคำตอบนั้นแต่ผมจะพูดว่าทำยังไงมันถึงจะเบาบางลง ทำยังไงมันถึงจะเบาบางลงไม่ใช่ว่าผมจะพูดว่าทำอย่างไรมันถึงจะหายขาดผมมีคำตอบให้ถ้าทำอย่างไรมันถึงจะหายขาดไม่มีคำตอบ แต่ทำอย่างไรมันถึงจะเบาบางลงก็คือว่าผมจะบอกว่าสิ่งที่มันทำให้เบาบางลงเอาสูตรผมเลยนะไม่ต้องไปอ้างอิงทฤษฎีใดบนโลกใบนี้ ก็คือว่าสูตรของผมเนี่ยก็คือว่า ในการที่เราจะพูดเนี่ย ขอให้เรา เอาจิตใจของเราเชื่อมกับสมองไว้ส่วนตาของเราเนี่ยแม้จะมองสคริปต์บ้างมองผู้คนบ้าง แต่ก็เอาจิตใจของเรากับสมองเชื่อมกันแล้วก็ฟังแค่มัน สิ่งนี้เนี่ยมันจะทำให้คำในสมองเนี่ยกลบเกลื่อนความตื่นเต้นไป นี่สูตรผมนะไม่ต้องมาบอกว่าไปเอามาจากไหนทฤษฎีอะไรใครเขาทำกันมัน นี่แหละมันเป็นคลิปของผมไงมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ my zone โอเคตรงนี้มันคือวิธีการมันคือ system มันคือระบบ ของผมเองซึ่งก็ช่างมันแต่ก็จะอธิบายเพิ่มก็คือว่า ผมเนี่ยพยายามเอาจิตใจกับสมองเนี่ยแล้วก็ประมวลผลกันแล้วเมื่อสายตาที่มองไปหาทุกคนเนี่ย มันซ้ำขึ้นซ้ำขึ้นในครั้งแรกผมตื่นเต้นมากๆแต่เมื่อผมเอาไป present เป็น 10 20 ครั้ง30 ครั้ง40 ครั้งจนถึง100 ครั้งมันก็รู้สึกว่า มันก็รู้สึกชินไปแต่ถามว่าความตื่นเต้นนั้นมันหายไหมทุกครั้งที่เดินขึ้นไปทุกครั้งที่เดินออกไปหน้าห้อง ใจผมเต้นแทบจะออกทะลักออกมาจากร่างกายแต่สิ่งที่ผมทำก็คืออย่างที่ผมบอกไปไปย้อนฟังขี้เกียจพูดซ้ำ นั่นแหละคือคุณเอาใจเชื่อมกับสมองเอาคำอะไรก็ได้ให้มันสามารถ บันดาลบันดลออกมา สามารถบรรยายออกมาผ่าน คำพูดที่คุณจะ present ออกไป สิ่งนี้เนี่ยมันจะทำให้ใจเราเนี่ยนิ่งขึ้น มันจะทำให้รู้สึกว่า มันจะไม่กดดันนะ หรือคุณไม่ต้องไปแคร์ก็ได้ว่า เขาเนี่ยจะมองเรายังไงแต่ขอให้คุณเน้นอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเนื้อหาที่คุณจะไปพูดอ่ะขอให้มันตรงประเด็นและเขาเข้าใจคุณไม่ต้องสนใจว่าใครจะมองคุณว่าไอ้นี่แม่งไม่หล่อไอ้นี่มันยังไงวะมันแบบไอ้มันอะไรมัน ไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าอันเนี้ยมันเขาเรียกว่ามันเป็นกระแสรองไม่ใช่กระแสหลักกระแสหลักคือเราขึ้นไปเพื่อพูดในประเด็นที่มันตรง แล้วก็สามารถเข้าใจได้สามารถสื่อให้คนเข้าใจได้อันเนี้ยคือสิ่งที่เรียกว่า กระแสหลักของมันเว้ยแต่ไอ้กระแสรองที่แบบว่าไอ้คนพูดเนี่ยมันทำไมบุคลิกเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ไอ้เนี้ยก็สำคัญ แต่ถามว่าถ้าให้คุณเลือกในระหว่างตรงนั้นที่คุณไม่สามารถแก้ไขอะไรได้หรือคุณแก้ไขได้ทันคุณก็รีบทำให้สองอย่างนี้มันดี แต่ถ้าเกิดเขาจะโฟกัสในจุดที่ว่ามันไม่เป็นประเด็นเลยอย่างเช่นว่ารูปร่างหน้าตาถึงเขาไม่ดีแต่ ในการ present เขาดีอ่ะมันก็ไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้อาจจะทำให้คุณไขว้เขว แต่สิ่งนี้เนี่ยก็อย่าได้คิดไปเลยเพราะว่าผมได้แนะนำไปแล้วว่านั่นแหละไอ้จุดที่ต้องโฟกัสจริงๆอ่ะมันไม่ใช่จุดที่ว่าหน้าตาคุณไม่ดีแต่การกระทำคุณดีผมถามหน่อยนะการจะขึ้นไปพูดเนี่ยถ้าหน้าตาไม่ดีคนเรามันยืนตรงหรือมันยืนดิ้นได้เหรอวะถ้าเกิดคนมันหน้าตาไม่ดีอ่ะหรือว่ายังไงอ่ะหรือแบบว่าเฮ้ยคนหน้าตาไม่ดีมันยืนนิ่งมันก็ดูดิ้นเว้ยมันทำให้บุคลิกไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ปะนั่นแหละมันจะมีความไขว้เขวอย่างเงี้ยผมเคยคุยกับเพื่อนผมว่า เฮ้ยนายเขวเรื่องอะไร ในการ present บอกว่ามันมีคนบอกว่ากูเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่เลยก็คือ โอเค เราก็แนะนำเขาไปอย่างเงี้ยว่าก็ไม่ต้องไปสนใจเรื่องนี้ไง คือ นายจะหน้าตายังไงนายจะมีบุคลิกอย่างไรเนี่ยไอการขึ้นไปพูดเนี่ย ถ้านาย ไม่เต้นไปไม่ present ไปก็โอเคแล้วบอกเขา แต่ขออย่างหนึ่งนะก็คือว่าไอ้ตรงเนื้อหาและประเด็นขอให้มันเข้าประเด็นแล้วก็ไป นั่นแหละ มันคือจุดที่ สำคัญที่สุดมันไม่เกี่ยวว่าคุณจะรูปร่างหน้าตาอย่างไร หรือ คุณมีอะไรที่มันไม่เกี่ยวอะไรเลยกับ present เนี่ยที่มันเป็นรูปร่างที่มันออกไปจากท้องแม่อยู่แล้วเนี่ยถ้าแต่งตัวไม่ดีอันนี้ก็น่าว่าแต่เผอิญว่าอะไรทุกอย่างก็ดีหมดแค่ไอ้ตรงนั้นมันไม่ดีมันก็ทำให้เสียเพราะฉะนั้น บอกเลยว่าไม่ต้องไปแคร์ตรงนี้คือแคร์ที่เนื้อหาเลยเอาใจเชื่อมกับสมองใจเชื่อมกับสมองคิดว่า คนที่เขามองเรามาเขาอยากจะฟังเรามากที่สุด เพื่อกลบอาการตื่นเต้น แต่ถามว่าอาการตื่นเต้นไม่เคยหายไป แต่อาการตื่นเต้นยังมีเสมอ แค่เรากดมันไว้แล้วไม่ให้เราฟุ้งหรือลนลานไป ก็เท่านั้นเอง นี่แหละ วิธี ไปทำซะ ไปทำ